น้องคนนี้ทำให้เพื่อนพี่เขินได้ห้าครั้งภายในสามนาทีเอาไปร้อยหนึ่งพอไหม งั้นงั้นให้ให้ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาจีบด้วยโอเคปะ ลดตังค์
ไม่ลด
เพิ่มเป็นสิบครั้ง ก็ได้ด้วยโอเคเชิญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากติดไมค์ให้หน่อยนะโอเคสามนาทีเริ่มได้ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ลิเซียค่ะ
เฮ้ยชื่อพี่สวยนะคะเนี่ย
อืมพี่ก็พอรู้ตัวอยู่นะ
พี่มาทำอะไรคะ
อ๋อพี่มาเรียนนะวันนี้วันศุกร์พี่เรียนศุกร์เสาร์
แล้วพี่มีแฟนยังคะ
ไม่มีโสด
น่ารักขนาดนี้ไม่มีได้ไงคะ
อ๋อเพราะว่าพี่ ชอบผู้หญิงหรือเปล่าเอ๊ะ
เอ้ยหนู
อาจจะยัง
ใจแข็งเกินอย่าไปยอม
ไม่เป็น ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู หรือเปล่า
ต้องต้องต้องลุก
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยออกเลยหนูอยู่ชอบเพลง
อืม
สวยๆอ่ะ
ท้ายมอมีคอนเสิร์ตนะไปดูปะ
อุ้ย
เฮ้ยได้เหรอ พี่ชวนหนูเหรอ
ใช่
แบบนี้จีบกลับแล้วเนี่ย
เออหนูยังไม่มีคนดูด้วยพอดีเลย
อืม
ใจแข็งใจแข็งต้องต้องแตะเนื้อต้องตัวกันแล้วมั้งจังหวะเนี้ย
งั้นหนูทำอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
พี่พี่ไม่ใจอ่อนเลยเหรอคะ พวกหนูน่ารักขนาดนี้
อืม น้องน่ารักนะแต่ว่า ยังดีกว่า
ไม่ไหวว่ะ ทำให้เขินสามครั้งพอเอาไปร้อยนึงเลย
พี่ใจโคตรแข็งอ่ะ
อืม
จะมีแฟนได้ยังไงเนี่ย
ก็เพราะแบบนี้ที่ถึงไม่มีแฟนไง
สนใจพูดหนูไหม ไปดูแลหัวใจถ้าพี่ชอบผู้หญิงน่ารักน่ารักเอาใจเก่ง
ก็ ไม่เป็นไรพี่ดูแลตัวเองได้
พี่พี่หนูยอมแพ้ หนูเจ็บ
ได้ได้ได้ข่าวว่าแพ้ทางเรื่องพวกคำคมอะไรเงี้ย
โอ้
เออต้องต้องต้องยิงคำคมใส่แล้วมั้ง
บันไลแล้วทีนี้
อะไรนะอีกแค่สามสิบวินะ
เขินครั้งเดียวไปร้อยนึงเลย
เออเขินครั้งเดียวเลย
ไป
เป็นหนูเขินพี่แทนแล้วพี่อนุเคราะห์หนูตังหนูไปเลยร้อยหนึ่ง
สิบวิ
สิบวิสิบวิ
อุ้ย
จะไปยากเลยน้อง โอเคทีมพี่ถือว่า mission complete ครับ ก่อนอื่นเลยกดติดตามกันหรือยัง H A M T U N G อุ้ยกดแล้วเพิ่งกดตะกี้ด้วย อ่ะโอ้เรียบร้อยฮะเออโชว์กล้องหน่อยเอายัง โอเค